สวัสดีจ้าเอื้อยกำลังจะต้มไข่เค็มเนาะที่ทำไว้นะจ๊ะนี่ เดี๋ยว พอต้มเสร็จแล้วเนาะมาดูกันนะจ๊ะ ว่ามันโอเคบ่ สิเป็นจังได ก็จำไม่ได้นะเนี่ยกี่วันแล้วเนี่ยก็เกือบเดือนแล้วมั้งเนาะตั้งแต่ตอนนั้นนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูกันเด้อจ้ะ จ้ะ นี่จ้าไข่ เค็มกำลังดีจ้ะ ไม่เค็มมากเกินไปพยายามจะผ่าให้มันสวยๆ <laughs> มันก็ไม่สวยอะจ้ะนี่จ้ะ เนาะ แซ่บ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 หลายจ้ะ ชิมแล้ว เค็มกำลังดีจ้ะ นี่ก็คือปลาเค็มที่เอ้ยทำไว้นะจ๊ะ หอมหลายจ้ะหอมหอมหอม เดี๋ยวมาดูกันตอนเสร็จนะจ๊ะ นี่จ้ากลับข้างแล้วเนาะ หอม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  นี่กลับข้างแล้วจ้ะ เดี๋ยวจะเอาไปที่บ้านหลานนะคะเดี๋ยวจะไป หั่นพริกหั่นมะนาวใส่แล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนะจ๊ะ นี่จ้า หน้าตา ปลาเค็มของเราโรยหน้าแล้ว <laughs> ปิดปลาหมดเลยจ้ะ นี่น้ำพริกเอ้ยไม่ใช่หน่อไม้ กินกับน้ำพริกกันไหมคะมาแซ่บกันแล้วนะคะ